ยังหมดหรือยัง
สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นรถเลย
มื้อนี้ก็เป็นวันที่
อ้าวเฮ้ย
อ่า ยี่สิบหก ธันวาคมกันแล้วครับ
ไอ้นี่รุ่นล่าสุดเลย
ตอนนี้ผมอยู่โกดังอุบลไซซ่าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ นี่โมมีการมีงานไปไทยครับ
เลยเว้ย เร็วๆ ไปนะ
ตอนนี้เขากลางจอ
อยู่เมืองไทย
ทดสอบ
ต้องไปซาอุดีอาระเบีย
นะครับ เป็นจอมาใหม่เมื่อไรจะจะพอสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วิดีโอ เออและสเตอริโอ
ตอนนี้เราฉายหนังสวรรค์บรรณาครับ ไฟ เปิดเบิดทุกอันครับนี่ครับ สว่าง ไฟเปิดหมดทุกดวงครับ นี่ เรามาดูแสงจากจอครับ เรามาดูด้านข้างครับ ว่า เรามาชมด้านข้างได้ไหม นะครับ สามารถชมด้านข้างได้ครับสวัสดีครับ สัญญาสาครับ นะครับ สามารถเบื้องด้านข้างได้ด้วยครับนี่ครับนี่ เป็นจอมุกตะกัว หน้า มุกตะกัวครับหลัง หลังฟ้าครับนี่ กันแสงครับ จอไม้จากคุณพี่สมศักดิ์ครับ นี่ครับ เรามาดูด้านข้างครับนี่ครับเปิดไฟครับเปิดไฟ เปิดไฟทุกดวงที่โกดังครับ อ่า เรามาดูด้านข้างอีกข้างหนึ่งครับ ดูด้านข้าง จอบางรุ่น จะเบื้องด้านข้างบ่ได้ครับ สู้ๆเด้อครับนี่ครับรถแห่เราก็จอดตรงนี้ครับ มาอ่ามผ่าสีทวนหนังปีใหม่นะครับผม ค่อยสายอยู่บ่ครับ เราจะเปิดแฟลชด้วยครับอ่ะเปิดแฟลชนะครับมันจะเป็น อ่ะตัวหนังสือสะท้อนแสงข้างข้างบนและข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็สะท้อนแสงครับ ตัวนี้เขาใช้เราใช้นั่งร้าน เจ็ดขาครับก็ประมาณสิบเอ็ดเมตรนะครับเนาะ จอสิบเอ็ดเมตรความสูง นั่งร้านสามชั้นครับ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับคนชุมแพชุมพรครับสวัสดีครับฟ้าแลบรถบดลหมอรามสวัสดีครับทุกคนครับกดแชร์ด้วยครับ เรามา ดูแสงจากจอหนังครับ ว่าภาพคมชัดไหม ใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่ป่ะครับ ใช้ได้เอาไปล้อมผานะครับ นี่ครับคือ เป็นจอใหม่ล่าสุดจากอ่าคุณพี่สมศักดิ์นะครับ สามารถดูด้านข้างก็ได้ แต่กะสู่แสงนะครับที่ครับอยู่โกดังเนี่ยเปิดไฟไปทุกหลอดแล้วทุกหลอดทุกหลอดเลย นี่ครับทุกหลอดเลยครับนี่ ฉายหนังไหนอยู่นะครับเนาะโอ้ยอยากฉายหนังนี่ครับ นี่คือจอใหม่ครับ โปรเจคเตอร์ก็ใส่ธรรมดาครับ Epson โอ้ Acer ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ สวัสดีครับสายันชัยกุลครับสวัสดีครับ ไอ้สุทิศบุญหน่อยเมื่อบอกครับมาเบื้องหนังนะครับอยู่โกดังครับ ขอเบื้องเครื่องสายนะครับเดี๋ยวมาพาไปดูเครื่องฉายหนังครับ นี่ครับคนเบื้องหนังครับอาจารย์ผวาครับ <laughs> เดี๋ยวจ้างอาจารย์ผวาอยู่แบนหนึ่ง ค่าเบื้องหนัง เบื้องเครื่องสายครับตัวนี้โครงสร้างเครื่องสายก็เฮ็ดจากไม้ครับขอบคุณ อ่า ไอ้กบซ่าครับกบซ่าครับ โปรเจคเตอร์เขาสายอยู่นี่เขาสายร่องสายสองเครื่องครับนี่ครับสายสองเครื่อง เครื่องฉายหนัง นี่ก็คือจอมอนิเตอร์ครับ
ลูกพ่อ พ่อรู้ว่านางอยู่ไม่ไกลจาก
ก็ ก็ใส่สองเครื่องครับ ก็ใส่
นางคงจะได้ยินเสียงพ่อนะลูก
ตัวอ่านไฟหนังก็คือของไฮมีเดียครับ
พ่อเถอะลูก คำหลายไปแล้วก็ไม่เป็นไรพ่อจะให้นางเป็นนางเอกแทน
นี่คือ ครับ
แทนดงไปแล้วก็ไม่เป็นไร
อยากเบิ่งเด้มาเบิ่งเด้อครับเด้ อย่ายหม่ำโซตายครับ ว่าจะไปสายมันจิกอยู่ครับมันสายใดอยู่บ่ครับ ไอ้ นี่ครับเบิ่งความคมชัดครับ ตัวนี้แอดคาราบาวแต่ข้าวเป็นเบาครับ ขนาดจอก็สิบเอ็ดเมตรนะครับตัวนี้ออมรอ เรามาชมด้านข้างอีกครั้งนึงครับ สวัสดีทุกท่านเข้ามาชมไลฟ์ใหม่ครับไลฟ์สด เบื้องด้านข้างครับปกติเขาเบื้องด้านข้างจะบ่ค่อยชัดแม่นบ่ครับ จอบางบางดุนเขาต้องเบื้องข้างนำ สวัสดีครับอาจารย์อ้วน เอส ที สาว เอฟ ซี จ้า ผมมีงานไปใส่ครับอาจารย์อ้วนครับเลยสายหนังเล่นครับ พอดีจอผสมมาใหม่ของ อ่า สมศักดิ์เกตกุลครับ จากระยองครับ ส่งมาหลายหมื่นอ่ะบ่มีเวลา ตั้งครับ เอาหนังไปสายปลาแน่อาจารย์อ้วนเอสทีครับแจมเลยครับ ตัวหนังสือก็เป็นตัวซ่อนแสงครับทั้งบนทั้งล่าง สวัสดีครับบุญมีสวัสดีครับอาจารย์เพชร อุบลชัยซาวครับ เพชรหมอลำนามิหดสวัสดีครับพี่สมศักดิ์ครับสุดยอดครับผม เบิ่งหนังเก่าๆไปนั่นครับ จังว่ามีลิขสิทธิ์ นะครับเบิ่งภาพครับ จากจอ ไอ้ สถิตบุตรหน่อยมาเล่นน้ำนา ย่างว่าท่านกลับท่านมาเล่นก็ดังนะผมได้ไอ้มาถ่ายดูผมแน่ นะครับสายหนังเล่นครับมุ้ยไผ่อยู่นี่ครับอยู่สองคนสามคนครับอาจารย์ภาวานี่ครับ จอตัวนี้เขาสามารถเบิ้งด้านข้างก็ได้ครับ มาเล่นผมได้ไอ้ ด้านหลังก็เป็น สีน้ำเงินครับ เครื่องฉายฟิล์มก็มีครับแต่ว่า มันผมทดสอบก่อนนะครับ เครื่องฉายฟิล์มเข้าไว้ในนี่ครับผมไว้ในนี่ ก็มีฟิล์มหลายเรื่องครับ แต่ว่าผมอยากได้เครื่องฉายฟิล์มรุ่นเก่าๆอยู่ครับมาสายเตาถ่านอยู่ สวัสดีครับณรงค์ชัยดวงแก้วครับ ผมอยากเอารุ่นเก่าๆมาสายอยู่หัววิกตอรี่ที่ตัวนี้ จะได้หัว เก่าๆสบัดบันหน้าแม่นบ่ครับไอ้สายันครับแม่นครับผม จอใหม่จอหน่วยใหม่ดีหนึ่งหนึ่งดีสวยไหมจ้า สุดยอดครับป๋าสวัสดีครับผม ตัวนี้คือจอสิบเอ็ดเมตรครับ นะครับจันที่ชมอยู่นี่คือหนังเรื่องสวรรค์บ้านนาครับนำแสดงโดย อ่าปิยะ แล้วก็ แอดคาราบาวก็แสดงครับเรื่องนี้ครับ ฟิล์มก็มีหลายเรื่องอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้เขาใช้โปรเจคเตอร์ครับเพราะว่า ทดสอบครับ นี่ครับเบิ่งแสงครับ ในโกดังคือเปิดแสงไปเบิดเลยครับนี่ รถแห่ก็อยู่นี่ครับเปิดแสงเบิดมาเด็ดได้ไปไหนเด้อ นี่ครับเบิ่งดูความคมชัดครับ มีการมีงานกะจ้างหนังไปฉายด้วยครับ ในงานของท่านครับระบบเสียง สวัสดีครับพี่สุวิทย์ครับอินเตอร์ฟิล์มครับทดสอบอาหารจอหนังมาใหม่ครับผม สวัสดีครับพี่เดียสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ ขอบคุณครับ พี่สุวิทย์อินเตอร์ฟิล์มครับไม่มีงานครับก็เลย กางจอหนังเล่นครับ แสง เปิดไวเบิร์ดครับ ตรีตู้เบสครับของกิบบ่ได้เปิดครับ <laughs> ทดสอบแสงเฉยครับก็จอใหม่ครับเพิ่งส่งมาใหม่จาก ใจไปก่อนตอนนี้มาบุญทรีครับท่านมาเด่นไม่ได้เด้อเดี๋ยวจะสายหนังฟิล์มนำครับว่าได้เฮ็ดขีดกับไอ้ไส้นะครับไอ้สถิตบุตรหน่อยครับ ผู้มักหนังนำกันครับคนมักหนังคุยกันรู้เรื่องครับ อยู่นี่มีแต่คนว่อยมักบอลำเบิดครับผมมีมักผมมักหนังผู้เดียวเป็นบ้าหนังครับ <laughs> จากเอายานผาบาเนาะ แบนหนึ่งผมให้มานั่งเบื้องหนังนี่ มันมาใจผาบา
มวนอยู่ครับมวนอยู่
โอ
สุดยอดค้รับสุดยอด
ครับ เมืองคาราบาวครับเมืองคาราบาว สวัสดีครับบอลซิ่งครับสวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมในการไลฟ์สดครับตอนนี้เป็นการทดสอบ จอภาพยนตร์นะครับจอ อ่าสิบเอ็ดเมตรครับ อุปสรรคสร้างหนึ่งเก้ากับเจ็ดห้าก็มีจออยู่ขนาด เจ็ดเมตรแล้วก็แปดเมตรแล้วก็สิบเมตรตัวนี้สิบเอ็ดเมตรแล้วก็มีสิบสองเมตรแล้วก็มีสิบสี่เมตร แล้วก็มีสิบเจ็ดเมตรแล้วก็ยี่สิบเมตรครับสวัสดีครับเพื่อนหมี ชัยชนครับเอาหนังไปสายวลินแน่ จอไม่บอกเพื่อนแม่นครับจอไม่ล่าสุดครับไม่ไม่เลยครับ เพราะแต่แกถุงวางหันครับ ผสมหลายมือแล้วเพราะเนี่ย ตั้งจอล่องเบิงครับ อันนี้บ่ได้ดึงบ่ได้ดึงแห้งนะครับเป็นจอที่มาตรฐานของเราอยู่เบิงเดี๋ยวผมพาเบิงการขึงจอกับบ่ได้ขึงตึงแห้งครับนี่ ขึง อ่าห่างๆกับตึงครับนี่ บ่ดึงบ่ได้ดึงแห้งนะครับครับ แค่นี้นี่น้อยก็ตึงครับ ครับเบิ้งขางกันเลยครับ จอบางรุ่นที่ที่สร้างมาบางอันมันเบิ้งขางบ่ได้ตัวนี้เขาเบิ้งเฉียงเชียงนี่ก็ได้ครับนี่เห็นบ่ ตัวนี้ผมที่มันเหลื่อมเพราะว่าผมเปิดแสงนี่โกดังหมดเลยครับ ครับจอใหม่ สวัสดีครับลิกิตครับสวัสดีครับต้นรักครับผม สวัสดีครับทุกทุกคนครับผม มือนี้เขาลองใช้โดยการใช้โปรเจคเตอร์ครับ แล้วเมื่อกี้จะใช้ฟิล์ม ไลฟ์สดให้เบิ่งครับตอนนี้เบิ่ง ความคมชัดของโปรเจคเตอร์กันครับ โปรเจคเตอร์ที่ใส่ครับคือของ Acer ครับ สี่พัน ลูเมนครับ เอฟ ซี นะครับแต่ภูเก็ตครับขอบคุณหลายครับผม ต้นรักแล้วไงขอบคุณหลายๆครับ สำหรับสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่รักในการฉายหนังกลางแปลงครับ ให้โดยใจฮักครับ ช่วงนี้ กับโควิดก็สู้ๆกันไปครับ ใครมีงานเอาหนังไปฉายนะครับเด้อ ครับ นี่คือการทดสอบครับนี่แสงในโกดังครับเปิด เปิดไว้แบบแห้งครับ วัตถุหลอดเลยครับ เครื่องฉายหนัง ครับ แสงสุดยอดครับสวัสดีครับมากมากครับผม มักว่าครับเราใจมากครับ <laughs> มืองานกะอยู่สายเดินอยู่นี่นะครับ ว่าจะสายจอยี่สิบเมตรอยู่ครับพอจอยี่สิบเมตรกะมาหอดแล้ว มือว่าจะสายยี่สิบเมตรต้องมึงเนาะ สวัสดีครับโกโบลีครับสวัสดีครับตอเต้ซาวแสบดากสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ไฟ ปิดไฟรอบโกดังแสงงามกว่าเพื่อนหมอตอนนี้คือทดสอบนะครับ ทดสอบว่า จอกับภาพกับอย่างที่สู่แสงในบอมันก็สู่แสงในสบายครับ ครับ ใจมันรักครับอาจารย์ครับสวัสดีครับนาวาสครับภาพประแดงครับครับใจมักแนวสายหนังนะครับเนาะ นี่คือมือถือกับเปิดแฟลชได้ครับนี่ครับมึงที่ ว่าจอ สู้แสงดีครับแม่ เข้ามาใกล้ๆ สวัสดีครับทุกท่านนะครับในใจ ชอบในหนังครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะสายฟิล์มไอทิตบุตรหน่อยมาเล่นน้ำเด้อครับเดี๋ยวจะสายฟิล์มครับ แต่ของผมเป็นเตาหลอดแม้อยากได้เตาถ่านอยู่ครับไผสายไผมีเตาถ่านขายกะ กะ มาขายนะครับ <laughs> อยากได้ครับใจมากครับใจมาก ครับผม กะเอาเป็นว่า นี่ครับบึง ครับตัวนี้พี่เป็นเวอร์ชันอะไรเนี่ย นี่ภาพคมชัดไหมครับ นี่โอ้ผู้ใดเป็นคนสายก็ดีเลย ครับติดต่อได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง สาม หก สาม เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด ห้าครับ กินข้าวแล้วยังครับยังอยู่ครับผม <laughs> มันคนมักหนังนะครับเนาะ เขาว่าได้ว่ากินเลยสายแล้ว จอตึงชัดเจนกับภูมิใจแล้วครับยามเวลาจะภาพจางไว้สายเพราะอะไรบ่ขายหน้าขายตาครับ ระบบการไอไฟหนังกับระบบดิจิตอลครับ จอตึงงามสะท้อนแสงเครื่องเสียง บ่ต้องห่วงครับกับไฟยังสีหลายอยู่แล้วตอนนี้ ก็ถือว่าผ่านนะครับเนาะจะได้ก็อย่าลืม อ่ะใส่บริการอุบลไซน์ซาวเก่ากระเจ็ดภาพยนตร์นี้ด้วยครับเด้อครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับกับน้องเนาะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube สายัณซาว Channel และก็ช่อง YouTube สายัณ ทองสวัสดิ์ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ